สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวลำไยค่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเหนียวแก้วลำไยนะคะ ขั้นตอนการทำเหมือนกันค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ หน้าตาที่ทำเสร็จออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ สามารถทำกินทำขายกันได้นะคะ มาเริ่มกันที่การแช่ข้าวเหนียวค่ะ ล้างจนสะอาดนะคะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ ทั้งหมดก็จะใช้ ห้าร้อย กรัมนะคะ สำหรับข้าวเหนียวที่ยังไม่ได้นึ่งค่ะ ล้างข้าวเหนียวจนสะอาดดีแล้วก็แช่ไว้ สาม ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำตอนเช้าก็แช่ข้าวเหนียวไว้กลางคืนได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาต้มน้ำลำไยไว้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าพี่จะทำน้ำลำไยด้วยนะคะ แต่ที่ใช้จริงๆเนื้อลำไยจะเอาแค่ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็น้ำต้มลำไย สองร้อย กรัมเองค่ะ ส่วนน้ำตาลให้เพื่อนๆชิมเอาเองนะคะ ใส่ตามชอบได้ค่ะ ต้มเสร็จแล้วพักไว้นะคะ มานึ่งข้าวเหนียวกันต่อเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งข้าวเหนียวประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอตัดมาตอนที่พร้อมทำแล้วค่ะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็กะทินะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ ข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ กรัมค่ะ อันนี้เป็นน้ำลำไยนะคะ ที่เราต้มเมื่อกี้ค่ะ ใช้ สองร้อย กรัมนะคะ เทลงผสมกับข้าวเหนียวที่นึ่งสุกได้เลยค่ะ คนเพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเคี่ยวส่วนของน้ำตาลมะพร้าวกันต่อเลยค่ะ การเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวก็จะใช้เวลานิดนึงค่ะ ใช้เป็นไฟกลางหรือไฟแรงก็ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนค่ะ สำหรับสีให้เพื่อนๆสังเกตเอาเองนะคะ ถ้าชอบสีเข้มๆเหมือนข้าวเหนียวแดงตัด ก็ให้น้ำตาลสีออกไม่ไหม้นิดนึง แต่ระวังความขมด้วยนะคะ ของพี่วันนี้ที่ทำก็จะไม่เอาสีเข้มมากค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจะใกล้เคียงกับสีของน้ำลำไยนั่นเองค่ะ ที่เราเคี่ยวคือเราต้องการความหอมนะคะ ได้สีตามต้องการแล้วค่อยๆเทกะทิใส่ลงไปค่ะ ระหว่างที่เทให้คนตลอดเลยนะคะ อย่าใส่ทีเดียวค่ะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ใส่กะทิทั้งหมดลงไปแล้วก็จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ รอบนี้เหมือนกันค่ะ คนตลอดเลยค่ะ จนได้สีตามที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ใกล้จะได้สีตามที่ต้องการแล้วนะคะ ดูความข้นค่ะ เวลาตักขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่เหนียวมากนะคะ ก็ใส่ข้าวเหนียวทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าใครทำเป็นข้าวเหนียวแดงแนะนำให้เคี่ยวน้ำตาลต่ออีกนิดนึงค่ะ ถ้าน้ำตาลเคี่ยวให้แดงเข้มกว่านี้นะคะ ก็ต้องระวังความร้อนด้วยค่ะ คนอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเริ่มเข้มตามที่เราต้องการรีบใส่ข้าวแล้วคนทันทีเลยค่ะ พอพี่ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ใส่ลำไยตามลงไปนะคะ ในส่วนของลำไยนี้ไม่จำกัดนะคะ สามารถเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มาผัดไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำทั้งหมดจะแห้งค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ถ้าข้าวของเราอิ่มน้ำเต็มที่แล้ว เขาก็จะมีความงวดค่ะ ใช้ไม้พายปาดดูนะคะ ถ้ายังเหลวๆแบบนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องแห้งประมาณนี้นะคะ พอปาดไม้พายลงไปไม่ติดขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเทใส่ถาดพักให้เซ็ตตัวได้เลยค่ะ แต่ของพี่จะใส่ในถาดคัพเค้กแบบนี้นะคะ ตักใส่ลงไปค่ะ ตักเม็ดลำไยลงไปด้วยนะคะ กดให้เต็มพิมพ์ค่ะ เท่านี้ก็จะได้เป็นชิ้นสวยๆเท่ากันนะคะ ขนาดนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันเลยค่ะ ใส่ถ้วยแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่เป็นถ้วยพลาสติกรอให้ข้าวเย็นลงก่อนนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแต่งหน้าด้วยลำไยค่ะ กดๆลงไปนะคะ ให้จมข้าวไปครึ่งหนึ่งค่ะ เวลาข้าวเซ็ตตัวแล้วเขาจะเกาะกันเป็นก้อนเองนะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยระหว่างที่เราพักให้เซ็ตตัวรอให้ข้าวเย็นลง เราต้องปิดแรปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวข้าวด้านหน้าจะแห้งค่ะ ปิดแรปให้แนบสนิทกับหน้าข้าว แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ นี่นะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ตัดมาดูส่วนที่เย็นเซ็ตตัวเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แกะออกจากพิมพ์ง่ายๆเลยนะคะ ได้เป็นชิ้นที่สวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำขายก็สามารถแพ็คใส่กล่องแล้วปิดฝาได้เลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะ เก็บไว้อุณหภูมิข้างนอกได้ไม่เกินสองวันนะคะ ถ้าไว้นานกว่านี้แนะนำให้แช่ตู้เย็นแล้วนำออกมาอุ่นค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ